อุ๋งอิ๋งรู้ โลกรู้ แม่พญาลำเพลินโดนเต็มเต็ม ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาสู่พี่เอามาสู่น้องเอามาสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ต้องบอกว่า อุ๋งอิ๋งรู้ โลกรู้ อุ๋งอิ๋งเห็นโลกได้ฟัง อีหล่าน้อยเฮาเป็นคนซื่อๆเนาะครับผมเนาะ เป็นคนที่เห็นหยัง เว้าตามนั้นพี่น้องบ่เคยขี้ตั๋วเนาะครับผมเนาะสำหรับอีหล่าน้อยเฮาจะเป็นแบบนั้น คลิปนี้แม่พญาลำเพลินกะเลยโดนเต็มๆนะครับผมเนาะเมื่อทำสิ่งนี้ให้อุ๋งอิ๋งเห็น ให้อีหล่าน้อยเฮาเห็น คลิปนี้จะเป็นจั่งใดให้พี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันก่อน เดี๋ยวเราจั่งกลับมาคุยกันต่อครับ
ไหมคนกับบักหลายหลานกันน้อยๆซะน่ะคนกันแห้งแย้มาหาหลาพุ่นจะควักไปอยู่หนาพี่พุ่น
เออ
ไอ้ที่ผู้บ่าวอยู่พุ่น
เออ
จนพอนิกกี้แล้วมานั่งอันสันเขาเจ้าไว้
โดนแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้
เข้าห้องน้ำชั่วโมงหนึ่ง
ปาด เขาจะค้นลูกเขาห้องน้ำอ่ะ
สุดยอดแห้งแต่ว่าอันน้ำไม่นี่ มาดูแลน้องอุ๋งอิงนะคะ
อ้าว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 
ำพี่กันคนนั้นให้นะที่จะมาถ่ายรูปกับคุณ
อ้าว อ้าว อ้าว
รู้รู้อยู่ว่าเขาจะมาถ่ายรูปแต่ว่าพี่เขาไม่ได้ทำอะไรหนูแต่ว่าแกบอกว่าแม่แกบอกว่าถ้าจะถ่ายรูปกับอุ๋งอิงต้องหอมแก้มก่อนเขาก็
นี่ล่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้ อุ๋งอิ๋งเห็นโลกได้ฟังเนาะครับผมเนาะ คือจั่งบ่าวอีสานว่าบ่พี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาบ่เคยมีเรื่องปิดบังพี่น้อง เห็นอิหยังก็เว้าอันนั้นเนาะครับผมเนาะ จนพ่อกรรชัยย้านแล้วก็ระแวงบัดยามอีหล่า ขอเบิ่งโทรศัพท์เนาะครับผมเนาะ ก็คือ กดไปเจออะไร อีหล่าก็จะเว้าออกมาเลยพี่น้อง หรือว่าไปเห็นอะไรมา อีหล่าก็จะเอามาเว้าเนาะครับผมเนาะ หน้ากล้องสู่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟัง มันก็เป็นความตาฮักเนาะครับผมเนาะ ความซื่อๆของอีหล่าน้อยที่ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ เบิ่งแล้วก็ต้องยิ้มตามแหมพี่น้อง ความใสซื่อจนบางคนต้องระแวงเนาะครับผมเนาะ โดยเฉพาะพ่อกรรชัย แล้วก็ทางเสี่ยนนท์ อ่า พ่อกรรชัยนี่ ถ้าอีหล่าขอเบิ่งโทรศัพท์นี่ ตอนนี้รู้ทันเนาะครับผมเนาะ นั่นคือ บ่กล้าให้เบิ่งแล้วเนาะครับผมเนาะ พอเบิ่งไป บ่ว่าจะเป็นในคลิปหรือไลฟ์สดเนาะพี่น้อง อีหล่าน้อยเห็นอิหยังอีหล่าน้อยก็จะเว้าออกมา อีหล่าเราก็จะเว้าออกมาพี่น้อง พ่อกรรชัยก็เลยบ่กล้าให้เบิ่งโทรศัพท์แล้วในช่วงนี้เนาะครับผมเนาะ เกิดความระแวงเนาะสำหรับ อ่า ทางพ่อกรรชัย คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปตาฮักตาฮักเนาะครับผมเนาะของอีหล่าน้อยก็อีหล่าก็เว้าหยอกล่ะพี่น้อง เว้าหยอกเว้ากวน ให้ทางอ่าแม่พีทเนาะครับผมเนาะหรือว่าทางแม่พญาลำเพลิน Official อ่าที่ใส่ชื่อช่อง YouTube เนาะครับผมเนาะอ่าว่าแม่พญาลำเพลิน Official ก็ถือว่าเป็นการเว้านัวหัวม่วนเว้าหยอกกันเนาะครับผมเนาะพอให้อ่าสมาชิกพี่น้องอ่าร่วมวงพูดคุยกันได้หัวได้ยิ้มเนาะครับผมเนาะหรือได้ถ่ายคลิปอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความตาฮักของอีหล่าน้อยเราอีกอย่างหนึ่งเนาะครับผมเนาะก็ตามที่เราเห็นพี่น้องในการที่อีหล่าน้อยเราไปญี่ปุ่นเนาะพี่น้องในรอบนี้ คนที่มีส่วนสำคัญในการดูแลอีหล่าน้อยเลยนะครับผมเนาะหนึ่งคนนั่นก็คือทางอ่าแม่พีทหรือแม่พญาล่ะพี่น้องอ่าเพิ่นก็สิดูแล take care แล้วอีหล่าน้อยเราในอ่าเรื่องต่างๆที่ไปทัวร์ญี่ปุ่นเนาะครับผมเนาะครั้งแรกไปต่างประเทศ ครั้งแรกอ่าตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินแล้วพี่น้องก็ได้รับการดูแล take care เนาะพี่น้องจากทางแม่พีทเป็นอย่างดี ก็ถือว่าเป็นความรักความผูกพันเนาะครับผมเนาะของทางอีหล่าน้อยกับทางแม่พีทอ่าเว้าเล่นเว้าหัวหยอกล้อกันพี่น้อง คนที่อีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะสามารถพูดถึงได้สามารถเว้าหยอกพี่น้องสามารถกวนได้ นั่นคือนะครับผมเนาะบุคคลที่อีหล่าน้อยเชื่อใจพี่น้องแล้วก็รู้สึกสนิทใจนะครับพี่น้องกับบุคคลคนนั้นอีหล่าน้อยเราจั่งกล้าพูดหยอกกล้าเว้าหยอกกล้าที่จะเว้าถึงเนาะครับผมเนาะอันนี้คือความสนิทใจและของอีหล่าน้อยเราที่มีต่อบุคคลบุคคลนั้นเนาะครับผมเนาะแม่พีทก็เป็นอีกหนึ่งคนพี่น้องที่อีหล่าน้อยเราให้ความรักความเคารพเนาะครับผมเนาะเจอกันทีไรเนาะครับผมเนาะก็มีแต่รอยยิ้มมีเสียงหัวเราะการดูแลการ take care กันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่คอยดูแล take care เอาใจใส่อีหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะอ่าบ่ว่าจะพ้อกันงานใดก็แม่พีทก็เป็นแบบนั้นอยู่ตลอดที่ตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นเนาะครับผมเนาะในหลายๆคลิปหลายๆงานที่ผ่านมา งานนี้ก็ถูกเผาจนไหม้ไปเนาะครับผมเนาะบอกแล้วอย่าเฮ็ดให้ลูกสาวได้เห็นอุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้อุ๋งอิ๋งเห็นโลกได้ฟังเนาะครับผมเนาะคือจั่งพ่อกานต์ชัยว่าเป๊ะพี่น้องอ่าบ่ว่าจะเป็นเรื่องใดหลาน้อยเราก็จะเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี แฟนคลับฟังหั้นล่ะอยากให้ เอฟ ซี ม่วนอยากให้ เอฟ ซี ได้ยิ้มเนาะครับผมเนาะอยากสร้างคอนเทนต์ให้กับหลายๆช่อง YouTube หลายๆช่องที่ถ่ายอยู่ณขณะนั้นอันนี้คือความตาฮักของอีหลาน้อยอีหลีเด้พี่น้องอยากให้ทุกคนมีรายได้เนาะครับผมเนาะอยากอ่าเฮ็ดคอนเทนต์อ่าสนุกสนุกคอนเทนต์ที่มีรอยยิ้มให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งให้อ่าแต่ละช่องเนาะพี่น้องได้คอนเทนต์ไป ส่วนคนที่ถูกพูดถึงเนาะครับผมเนาะ อย่างเช่นแม่พีชพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มีซีเรียสเดะ อ่า เพิ่นยิ่งมีความสุขเนาะครับผมเนาะ อ่า ได้พูดคุยได้สนิทสนม อ่า เว้านัวหัวม่วน เว้าหยอกกัน บ่ว่าจะเป็น อ่า หน้ากล้องหรือหลังกล้อง ความรักความเอ็นดูยังเหมือนเดิมเนาะครับผมเนาะ อันนี้พี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าน้อยเรารักและก็รู้สึกสนิทใจเนาะครับผมเนาะ จั่งเว้าหยอกเว้าหัว ส่วนคนที่ถูกพูดถึงเนาะครับผมเนาะ เพิ่นก็เข้าใจตรงนี้ทุกคนพี่น้อง เพิ่นก็ยิ่งรักยิ่งเอ็นดูอีหล่าน้อยเรามากยิ่งขึ้น เว้าดักไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมีซุมสายเซาะเนาะครับผมเนาะ เข้ามาเซาะ พูดให้คนนู้นคนนี้ไม่กลัวเขาโกรธเหรอ พูดให้คนนู้นคนนี้อย่างงู้นอย่างงี้ เดี๋ยวมันสิเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง ก็เลยเว้าดักคอมันก่อนพวกนี้ มันสายเซาะ แม่นคลิปมีความสุขปานใดเนาะครับผมเนาะ แม่นคลิปสร้างรอยยิ้มปานใด มันก็สิคอยจ้องจับผิดเนาะครับผมเนาะ เรื่องที่จะมีประเด็นมีดราม่าก็เลยเว้าดักคอมันก่อน เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าน้อยเราอย่าไปซีเรียสเนาะครับผมเนาะ สายเซาะมันจ้องจับผิดอยู่แล้ว เรามีความสุขเนาะพี่น้องเนาะกับลูกสาวเราดีกว่า เรามองมุมบวก อ่า แล้วก็ได้พลังบวกจากอีหล่าน้อยกันดีกว่าเนาะครับผมเนาะ ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้กันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะ ตาฮักบ่พี่น้องอีหล่าน้อยเรา อ่า คำเว้าเนาะครับผมเนาะ ตาฮักคักพี่น้อง แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างได้เสมอเนาะครับผมเนาะ ทางแม่พีชก็ถูกเผาไปเต็มๆเนาะครับผมเนาะ สำหรับในคลิปนี้ เล่นเอาแม่พีชเขินกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ อ่า เปิดการมองเห็นให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่พี่น้องด้วยการคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผม อ่า กดไลค์กดแชร์ออกไปนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม